สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับคูโบต้า L4018 อยู่กับเครื่องอัดคูโบต้าครับผม มาดูว่าจะอัดคล่องกันหรือเปล่านะทุกคน ตรงนี้อัดฟางครับ ก้อนละ13 บาทครับ โอ้อัดถูกมากเลยอ่ะ หาที่ไหนได้เนี่ยแบบเนี้ย อัดแบบนี้หาที่ไหนได้อยู่ครับ โอ้ เป็นเครื่องอัดคูโบต้าครับ HB 135ของคูโบต้านะครับผม โอ้ มันคาคอ ก็เลยชะงักหน่อย นี่ครับเดี๋ยวมาดูว่าอัดแน่นหรือเปล่านะ อู้อัดแน่นมากเลยนะทุกคน อัดแน่นจัดเลยครับ วันหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ครับ1,000 กว่าก้อนนะ อาชีพนี้กำลังมาแรงครับกำลังมาแรง ก็ เครื่องก็ไม่ใหญ่นะครับทุกคน โอ้โห ถือว่ารายได้ดีเลยแหละอัดฟางนะครับ นาแห้งๆก็เริ่มอัดกันแล้วครับผม นี่ครับก็เริ่มขนฟางออกจากนาแล้ว โอ้เอาใส่รถกระบะเลยไม่กลัวจมบ่ ขนฟางไปให้วัวนะครับผม ลุงเอาไปให้วัวบ่ อ๋อ ไปให้วัวนะครับ นี่อัดก็ต้องขนตามเลยนะทุกคน หนักไหมครับ
ไม่ค่อยหนักหรอกครับมันแห้งดี
บ่ อ๋อมันแห้งถ้ามันเปียกๆมันหนักบ่ ไป นี่นะทุกคน
เมื่อวาน70 ก้อน
บ่
70 ก้อนกลับลงในทุ่งนาอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ไม่กลัวรถติดบ่
ดินมันแห้งเมื่อวานดินแห้ง
คันนี้นะขนได้70ก้อนเลยนะ จริงบ่
จริงทั้งพวกนั้นว่ะ
รอ70ก้อนเลยนะ
70 ก้อนออนทุ่งนา
โอ้
แต่ดินมันไม่ใช่ดินอย่างนี้ดินมันแห้งอยู่ทุ่งขามั้นะ
โอ ย ว่ะคนยังไงได้70ก้อนนะ <laughs> ว่ะ ต้องเรียงให้ได้ฝีมือนั่นนี่ เออ นี่ครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่ รายได้ดีมากครับ อัดฟางนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูหน่อยรถ มาแล้ว นี่ครับ40กำลังพอดีครับมาอัดฟางนะ เล็กๆครับ ไม่ใหญ่มากนะทุกคน ก้อนก็ยาวอยู่ครับก้อนใหญ่อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ